หนิงปณิตาเผยยังอยู่บ้านเดียวกับจินโชคดีที่ลูกสาวเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้น เป็นผู้หญิงที่สตรองสุดๆสำหรับหนิงปณิตาแม้จะมีเรื่องมายุ่มย่ามใจ แต่หนิงก็ยังคงทำหน้าที่แม่เพื่อลูกสาว น้องนิรินอยู่เสมอ ซึ่งก่อนหน้านี้หนิงได้ออกมาเผยว่าจะเดินหน้าฟ้องบุคคลที่3ที่ทำให้เกิดปัญหา โดยที่ผ่านมาคู่กรณีก็ไม่ได้มาตามนัดแต่อย่างใด เพียงแต่ส่งทนายความมาเท่านั้น ล่าสุดหนิงได้ออกมาอัปเดตเรื่องคดีความว่าจะขึ้นศาลอีกครั้งในวันที่ 4 ตุลาคมนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงไม่ได้รับการติดต่อใดจากทางคู่กรณี พร้อมเผยอีกว่าความสัมพันธ์กับสามีจินจรินในตอนนี้ยังปกติและอยู่บ้านเดียวกัน 3 คนพ่อแม่ลูกเหมือนเดิมความคืบหน้าคดีเป็นยังไง จะขึ้นศาลอีกครั้งวันที่ 4 ตุลาคมนี้ คืบหน้ายังเป็นวันเดิมอยู่นะคะ แต่ว่าโดยรายละเอียดยังไม่ได้ไปตามอะไรมากมาย และยังไม่ได้มีการติดต่อกลับมาจากทางใดๆทั้งสิ้นค่ะ มีเรื่องกระทบจิตใจมาเพิ่มไหม ก็นิดหน่อยค่ะไม่ได้เป็นจุดที่เอามาทำให้รู้สึกว่ามันจะแย่ลง หนิงว่าพอเวลามันเดินผ่านไปข้างหน้า มันก็จะเดินไปข้างหน้าได้ดีขึ้น ความโชคดีของหนิงคือหนิงมีนิรินเขาเป็นเด็กที่พยายามจะเข้าใจและปรับตัว ปรับปรุงให้กำลังใจอันนี้คือความโชคดีของหนิงวันนี้เรามองลูกเป็นหลักใหญ่ที่สุด พอมันมีตรงนี้มันก็เป็นกำลังใจที่ทำให้เรื่องอื่นเราพยายามมองข้ามไปหงุดหงิดก็มองข้ามไป ทางคู่กรณีไม่ได้ติดต่อมาเลยใช่ไหม ไม่ได้รับการติดต่ออะไรมาจากไหนทั้งสิ้นค่ะ เรายังยืนยันเดินหน้าเหมือนเดิม สำหรับตัวหนิงเองก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะยังทำทุกอย่างตามที่ตั้งใจเอาไว้เหมือนเดิมค่ะ มันเหนื่อยมันท้อไหมไม่จบไม่สิ้น จะบอกไม่เหนื่อยก็คงไม่ใช่ค่ะเหนื่อยก็รู้สึกเซ็งรู้สึกเบื่อแต่มันก็ไม่เอาเก็บมาเป็นอารมณ์ พอเวลาเราเห็นรอยยิ้มของลูกเรา เราเห็นความพยายามเข้าใจในหลายๆเรื่องของลูกเราที่จะพยายามปรับตัวกับเรา มันทำให้เป็นเรื่องเบาและมันก็ทำให้เรามีแรงฮึดมีพลังที่จะทำเรื่องดีเรื่องดีออกมาทำงานมาเจอผู้คนใช้ชีวิตให้มันเป็นปกติมีรอยยิ้มกลับมาหาเงินทำงาน รู้สึกแปลกใจเซอร์ไพรส์ไหมว่าทำไมน้องนิรินถึงดูเข้มแข็งขนาดนี้ มันก็ไม่ง่ายสำหรับเด็กคนหนึ่ง หนิงก็จะขอบคุณเขาแต่ทะเลาะกันตลอดนะคะ ไม่ใช่ไม่ทะเลาะกันแต่ในความทะเลาะกันมันเหมือนเราเป็นเพื่อนกัน นิรินในภาวะแบบนี้เขาก็สอนให้เราเรียนรู้ในหลายเรื่อง เช่นเดียวกับเขาเองที่เรียนรู้ในหลายเรื่องที่มันเกิดขึ้น หนิงพูดกับน้องเสมอว่าเวลาเราเจอปัญหาอุปสรรคอะไรตั้งแต่เรายังอายุน้อยๆเรายังเป็นเด็กอยู่ถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะ เพราะแต่ละปีเหมือนเราเรียนหนังสือ เราก็ต้องเรียนสิ่งที่ยากขึ้นไป ถ้าเราผ่านมันไปได้เดี๋ยวเราก็จะต้องเจอเรื่องยากกว่านี้ ถ้าเราผ่านมันไปไม่ได้เรื่องของปีนี้ก็จะไปทบกับเรื่องของปีหน้าไปเรื่อยๆก็พยายามอธิบายให้เขาฟังคุยกับเขาเยอะๆก็ถือว่าเบื้องบนเมตตาถ้าไหว้พระไหว้เจ้าหนิงอธิษฐานอย่างเดียวเลยว่าขอให้ลูกหนิงมีความเข้าใจและเป็นเด็กดี หนิงจะขอแค่นี้ค่ะ ครั้งแรกที่มีการอธิบายกับลูกมันเป็นจุดที่ยากที่สุดไหม ยากไม่ได้ยากแค่ครั้งแรกหนิงว่ายากทุกๆครั้งเพราะว่าในการอธิบายเรื่องหนึ่งให้เด็กฟังไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะต้องประเมินให้ได้ว่าตอนนี้การพูดของเรากับวัยของเด็กมันควรจะพูดแค่ไหน สมมุติเรื่องเดียวกันคุยกันตอนอายุ8ขวบก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอายุ10ขวบจะเป็นอีกแบบหนึ่งนี่อายุใกล้จะ11ขวบเรื่องก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะยากตรงการประเมินในการใช้คำพูดแต่สิ่งที่ทำให้หนิงเรียนรู้ก็คือ ต้องไม่คาดหวังกับสิ่งที่เราพูดไปและคิดว่าเขาจะเข้าใจเพราะว่าเราโตกว่าเราอยู่บนโลกใบนี้มา40กว่าปีเขาเพิ่งอยู่มา11ปีจะให้เขาเข้าใจทุกอย่างแบบที่เราเข้าใจมันไม่ง่ายดังนั้นเราเป็นแม่เราก็ต้องมีความอดทนและใจเย็นมันก็เลยมีคำโบราณที่บอกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่จะต้องพูดทุกเรื่องจนปากจะฉีกถึงรูหูมันเป็นคำที่มันเป็นแบบนี้นี่เองที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งเข้าใจเราก็ต้องพยายามใจเย็นอธิบาย นิรินรับรู้และเข้าใจเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นนิรินเขาพยายามที่จะเข้าใจและไม่ทำอะไรให้เราไม่สบายใจสิ่งที่ทำให้เราอึ้งและทำให้เราเย็นลงได้ทุกเรื่องคือเวลาที่เขารู้ว่าเราจะมีภาวะอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกเหนื่อยเราท้อเขาจะเดินเข้ามากอดมองหน้าแล้วบอกว่าแม่สู้ๆนะหนูอยู่ตรงนี้หนูส่งพลังหนูกอดกอดหนูเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยความสดใสของเขาแม่น้ำตาไหลเลย ใช่หนิงเป็นคนไม่ค่อยอ่อนแอให้ลูกเห็นเลยแต่ก็เป็นจุดไม่ดีสำหรับหนิงเหมือนกันเพราะคุณหมอก็บอกว่าบางครั้งการเป็นแม่คนมันต้องมี360องศาให้ลูกรู้ว่านี่คือความแข็งแรงและเราสามารถอ่อนแอได้เราก็จะต้องปรับตัวบางอย่างอะไรที่เราไม่ไหวหรืออ่อนแอจริงๆก็ต้องให้เขารู้ว่าเราก็มีมุมนี้เหมือนกันไม่อย่างนั้นเด็กก็จะมีแต่มุมที่สตรองอย่างเดียวซึ่งจริงๆชีวิตคนเรามันมีหลายมุมและมันไม่สามารถสตรองได้ตลอดเวลาเคยร้องไห้ให้ลูกเห็นไหม ยังไม่เคยถึงขั้นน้ำตาไหลพรากระยะหลังเราสองคนก็จะมีการคุยกับคุณหมอด้วยกันมันจะมีมุมที่เขาแสดงออกมาให้เราเห็นเรามีมุมที่บางทีเราไม่จำเป็นต้องเก็บเอาไว้แต่ประเมินแล้วว่ามุมนี้ให้ลูกรับรู้ได้ก็ให้ลูกเห็นในมุมของความอ่อนแอของเราบ้างไปปรึกษาจิตแพทย์ คุยกับจิตแพทย์ทั้งตัวหนิงเองทั้งตัวน้องและคนในครอบครัวทั้งหมดจะเป็น session ของครอบครัวค่ะปรึกษาแพทย์ในช่วงหลังที่ผ่านมาหรือปรึกษามาตลอด ก่อนหน้านี้ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าหนิงจะมีการไปคุยกับหมอเป็นระยะตั้งแต่น้องเกิดมา เพราะว่าเราอยากที่จะเรียนรู้ที่จะเข้าใจเด็กคำว่าช่องว่างระหว่างวัยเราไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ว่าเราอยากเรียนรู้ที่จะเข้าใจเด็กคิดอย่างนี้เราเป็นอย่างนี้แล้วเราต้องใช้คำพูดคำไหนที่ทำให้เด็กเขาเข้าใจเรามาเป็นระยะระยะอยู่แล้วแต่ว่าพอเป็นช่วงหลังมานี้มันจะไม่ใช่แค่หนิงและน้องอย่างเดียวมันมีคุณอาคุณยายและคนที่อยู่รอบๆข้างหนิงที่เป็นคนสนิทของหนิงที่มีผลกับความรู้สึกของนิรินเราก็จะไปกันเป็นกลุ่มแล้วเราก็จะมีการบ้านว่าต้องทำแบบนี้ช่วยกันค่ะช่วยกันฮิวหลิงงอกันทั้งครอบครัวให้ไปด้วยกัน ใช่มันเป็นการฮีลกันทั้งหมดข้อดีคือระหว่างหนิงกับคุณแม่หนิงเองที่บางครั้งเขาก็ไม่เข้าใจเรา แล้วมันก็ส่งผลให้เรามีพฤติกรรมแบบนี้ เราก็เข้าใจแม่เราแม่เราก็เข้าใจเราเราก็เข้าใจลูกเรามันก็กลายเป็นเรื่องของทั้งครอบครัว หนิงว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเพราะสุดท้ายแล้วยังไงคำว่าครอบครัวก็สำคัญสำหรับการเลี้ยงดูเด็กคนหนึ่งที่จะทำให้เขาเติบโตขึ้นไปได้อย่างที่เขารู้สึกว่ายังมีอีกหลายคนที่พร้อมจะโอบกอดเขา ทุกวันนี้สภาพจิตใจน้องโอเคดีแข็งแรงร่าเริง หนิงว่าคนที่จะประเมินเขาได้ดีที่สุดน่าจะเป็นหนิง หนิงว่าเขาดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวันอย่างล่าสุดหนิงไปเที่ยวด้วยกันกลับมา เขาจะมีเป้าของเขาแล้วว่าปีหน้าจะตั้งใจทำอะไร เขาเริ่มกลับมาคุยถึงเป้าหมายในชีวิตตัวเอง ก่อนหน้านี้นิรินจะเป็นเด็กที่มีเป้าหมายในชีวิตของตัวเอง ตั้งแต่เขาอายุ5 ขวบเวลาเราคุยกับเขาจะถามว่านิรินวันนี้หนูอยากทำอะไร ช่วงนี้หนูเป็นยังไงเขาจะมีเป้าของเขา แต่ว่าเป้าของเขาที่อยากจะทำอะไร อยากจะเป็นอะไรหรือชอบอะไรมันถูกหายไปช่วงหนึ่ง เหมือนเขาเอาใจเขาไปคิดเรื่องอื่นๆ แต่ตอนนี้เรื่องนี้มันเริ่มกลับมาแล้ว เรารู้สึกชื่นใจปีหน้าเขาบอกแม่ว่าหนูจะตั้งใจเรียนให้ดีกว่านี้ แล้วหนูจะฝึกเรื่องร้องเพลงให้ดีกว่านี้ ความที่เขาสนใจเรื่องอื่นมากกว่าสนใจเรื่องที่มันมีปัญหาอยู่มันเริ่มกลับมาแล้ว มันทำให้คุ้มค่ากับการที่เราทุ่มเท เพราะต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่หนิงทำงานค่อนข้างน้อยมาก งานที่ไม่จำเป็นก็จะบายอย่างละครทุกคนก็รอคอยว่าจะเปิดโผเรื่องอะไร ทั้งที่มันมีแล้วมันมีชื่อเรื่องมีการวางตัวแล้ว หนิงก็ระงับการทำงานของหนิงอยู่ ยังไม่ทำเพราะว่านาทีนี้หนิงต้องทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้ลูกเป็นหลัก ก็ถือว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆ นิรินยังมีโอกาสเจอคุณพ่อตลอดไหม ยังเจอกันอยู่เรื่อยๆค่ะยังอยู่ในบ้านหลังเดียวกันค่ะ ลูกกับพ่อยังมีปฏิสัมพันธ์ปกติ ใช่ค่ะยังเจอกันอยู่และยังอยู่ในบ้านหลังเดียวกันค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ